สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวเคเบิลร้อยเอ็ดกับดิฉันวิภาวรรณ นันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดกิจกรรม จี แอล โอ เติมฝันปันสุขให้น้องๆศูนย์การศึกษาพิเศษร้อยเอ็ด วันนี้เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาพันโทหนุน สันสนาคม ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เปิดกิจกรรม ซี เอส อาร์ ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลและ จี แอล โอ เติมฝันปันสุข โดยมีนายชูศักดิ์ราชบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสลากกินแบ่งรัฐบาล ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดร้อยเอ็ด และน้องๆนักเรียนเข้าร่วมที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดร้อยเอ็ด ตำบลอุ่มเมา อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด โดยได้ได้ส่งมอบถุงห่วงใยจำนวน สองร้อย ถุง พร้อมทั้งมอบอาหารว่างและเครื่องดื่ม รวมทั้งสนับสนุนอาหารกลางวันให้กับน้องๆ ด้วยความมุ่งหวังให้เป็นจุดเริ่มต้นของความสุข ผ่านการส่งต่อความปรารถนาดี ด้วยความจริงใจอย่างเต็มใจ เพื่อให้น้องๆนักเรียนได้เติบโตใช้ชีวิตอย่างมีความสุข สำหรับการจัดกิจกรรม ซี เอส อาร์ ครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดกิจกรรมสลากสัญจร ซึ่งในงวดวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเดินทางไปออกรางวัลสลากสัญจร ณ หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนในต่างจังหวัดได้เห็นขั้นตอนและวิธีการ การออกรางวัลด้วยตัวเอง จะได้ไม่หลงเชื่อกลุ่มมิจฉาชีพที่ทำการหลอกลวงต้มตุ๋นผ่านทางสังคมออนไลน์ และอ้างว่าสามารถให้ตัวเลขที่ออกรางวัลได้
คุณครูนะครับของประจำศูนย์นะครับ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเป็น รัฐวิสาหกิจนะครับ หน่วยงานของเรา จี โอ โอ นะครับนอกจากที่จะเป็น
ครับ โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับได้จัดเตรียมถุงห่วงใยให้กับน้องๆในวันนี้ครับ ซึ่งในวันนี้นะครับสำนัก
โดยท่านได้เล็งเห็นความสำคัญของเด็กที่มีความต้องการจะเป็นพิบาลนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ท่าน
เรา เป็นหน่วยงานที่หาเงินเข้ารัฐเนี่ย แต่มีสิ่งหนึ่งที่ ที่เรา
เยี่ยมเยี่ยมมาก
ใครยังไม่ได้ อ่าใครยังไม่ได้อีกอ่าท้ายแถวได้หรือยังคะ เก็บเนาะ เดี๋ยวยกมือไว้นะเดี๋ยวคุณครูเอาไปให้นะคะครูเล็ก แค่ที่โซนหลังยังไม่ได้เป๊ปซี่เป๊ปซี่เป๊ปซี่ ใครยังไม่ได้เป๊ปซี่ยกมือไว้นะ ท้ายแถวได้ยังคะ
ต่อกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดมอบบ้านช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสเฉลิมพระเกียรติณอำเภอปทุมรัฐ เช้าวันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีมอบบ้านตามโครงการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในสังคมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้แก่นางสาวฝ้ายยศไกรณบ้านเลขที่สิบสี่หมู่ที่สิบสามบ้านหนองสะตำบลดอกล้ำอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนางอัชราราชบุรีรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดนายอำเภอปทุมรัฐและผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเข้าร่วม โดยเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดได้จะทำโครงการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในสังคมเทิดไทยองค์ราชันของสภากาชาดไทยที่เป็นการช่วยเหลือครอบครัวผู้ยากไร้แต่เป็นคนดีของสังคมให้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองก่อให้เกิดความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อีกทั้งยังเป็นการแสดงถึงความสามัคคีและความร่วมมือร่วมใจในการช่วยเหลือสังคมของภาครัฐเอกชนและประชาชนซึ่งใช้งบประมาณจากเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดจำนวน สามล้านหกแสนบาทเพื่อจัดซื้อวัสดุในการก่อสร้างบ้านจำนวน สิบแปด หลังหลังละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
แล้วก็ในเรื่องของการ ไตจะเป็นหัวใจนะครับหรืออื่นๆเนี่ย
นะครับขออนุญาตน้องทีมงานนะครับรับของด้านหลังนิดนึงปริวัติของเรานะครับท่านปริวัติชัยเลิศนะครับเพราะ ก็เดี๋ยวไปทางนี้ทาง ด้านล่างแล้วก็ ครับสำรวจส่วนราชการอำเภอปทุมรัฐที่มาวันนี้ก็พันศักดิ์คุณรัตน์นะครับปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานงานอำเภอนะครับ นะครับก็ในส่วนนะครับในส่วนของพื้นที่นะครับนางกับผมนายสิริชัยทองบุนะครับรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลดอกล้ำทำหน้า
สูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบบ้านเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธี
เพื่อขออนุญาตนะครับเนื่องจากลำดับอำเภอนะครับก็
ทานในพิธีที่เคารพอย่างสูง กับผมในนามส่วนราชการดอกล้ำอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด ขอขอบพระคุณ
ที่มาวันนี้
ปิดท้ายข่าววันนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและบายศรีสู่ขวัญผู้เกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพิธีบายศรีสู่ขวัญผู้เกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้เกษียณอายุราชการจังหวัดร้อยเอ็ดคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดและพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมซึ่งได้รับความเมตตาจากพระเทพวชิรคุณาธารเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ที่วัดสว่างอารมณ์ตำบลศรีสว่างอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และยังทำให้สังคมเกิดความสงบร่มเย็นด้วยการนำหลักธรรมจากบทสวดเจริญพระพุทธมนต์มาประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันและเป็นการสอนใจให้ตั้งมั่นในคุณงามความดีตามทำนองคลองธรรม ทั้งนี้ยังได้มีพิธีบายศรีสู่ขวัญผู้เกษียณอายุราชการของข้าราชการในจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งมีจำนวน สิบหก ท่านเพื่อเสริมสร้างกำลังใจแก่ผู้เกษียณอายุเป็นการรำลึกคุณงามความดี ไว้ในความทรงจำเป็นต้นแบบที่ดีให้แก่ราชการรุ่นหลังต่อไป
วิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสหมิพุทธังสรณังคัจฉามิ สัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขา
นะโม
ปฏิปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพะ
สมันตาจักวาเลสุอัตราคา นาคาชามิตติยังปิทัง
เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดร้อยเอ็ดถวายจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรม
วันทันทรงพลว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด
โดยท่าน
ไปทาง
โต สัมมาสัม หาวทุมวิเท พุทธัสสะภะคะวะโต
กัจฉามิ
ตติยัมปิสัง
ปฏิตังโปรทมังคะลัง
สรัช เมจันรูเป คิริสิขารตเต
ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องข่าวเคเบิลร้อยเอ็ดดิฉันวิภาวรรณพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ